แท็บทั้ง สี่ ระบบ deemocdiy แบ่งพื้นที่การทำงานไว้ทั้งหมด สี่ แท็บด้วยกัน ซึ่งแท็บต่างๆ เหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถใช้งานในระบบได้ง่ายขึ้น อธิบายอย่างคร่าวๆว่าแต่ละแท็บมีหน้าที่อย่างไรค่ะ หนึ่ง Dashboard ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่บน Dashboard คือข้อมูลทั้งหมดของการทำอีเมลมาร์เก็ตติ้งของคุณ ไม่ว่าจะเป็นปริมาณในการส่งอีเมล อัตราการเปิด อัตราการคลิก พูดง่ายๆ คือ เป็นกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายใต้ Account ของคุณค่ะ คุณสามารถคลิกไอคอนปฏิทินที่อยู่ตรงมุมบนขวามือ เพื่อที่จะดาวน์โหลดข้อมูล นอกจากนั้นคุณยังสามารถเลือก Drop Down ที่เพื่อจะแสดงผลข้อมูลต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ สอง แคมเปญ แท็บแคมเปญเป็นแท็บที่ใช้ในการสร้าง Mailing Campaign นอกจากนั้นคุณยังสามารถตรวจสอบรายงานของแต่ละแคมเปญได้อีกด้วยค่ะ สาม Contact List แท็บ Contact List เป็นแท็บที่ไว้ใช้ในการจัดรายการและชื่อของลูกค้าของคุณ ซึ่งคุณสามารถเพิ่มรายชื่อลูกค้าโดยการ Import หรือการเพิ่มแบบ หนึ่งต่อหนึ่ง นอกจากนั้นคุณยังสามารถทำการลบ หรือแม้แต่ Segment รายชื่อลูกค้าของคุณ เพื่อเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ตรงกลุ่มอีกด้วย สี่ Setting แท็บนี้เป็นแท็บที่ใช้ในการตั้งค่าข้อมูลพื้นฐานของ Account ของคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อบริษัท ที่อยู่ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเพิ่มผู้ใช้งานในหน้าระบบ และตั้งค่าสิทธิ์การเข้าถึงให้กับผู้ใช้งานของคุณภายใต้แท็บนี้ได้อีกด้วย